ดารามาช่อง YouTube มาอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ อาสมนาบัว ภูเขียว อันนี้เพิ่นภาษาบ้านเฮาเอิ้นหลวงพ่อสะดวกเด้อครับ หลวงพ่อสะดวก กับปู่นาค นาคเรียกว่านาคนาบัว อันนี้ชื่อหลวงพ่อสะดวก ผู้ใดได้มาขอพรตรงนี้ก็แสดงว่ามีสายยานเกี่ยวกับนาค นาคก็จะพามา ตัวนาคนาบัวอาจารย์ต้นนะครับต้น เอาเมื่อวานคือมาแล้วบ่แม่นติครับ มื้อนี้คือได้มาอีก <laughs> คุณคุณน่ะ
แม่นจ้ะวันก็มา
เดี๋ยวให้เราขอพรแล้ว อันนี้เพิ่นก็เรียกว่าเป็นหลวงพ่อสะดวก เพิ่นเฮามาขอหยังเพิ่นก็สิว่าสะดวกสะดวกจังซี้นะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าสะดวก ครับ ครับบ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวสิมา อ่าอาหารมาข้างหลังกลับหลังหันมาด้วยครับ ถ่ายรูปให้ได้ <laughs> แต่ว่าคุณคุณน่ะผู้เก่าอีกแล้วติไปจ้างมาบ่เนี่ยติ เอาดาราหน้าช่องเนาะ โอเค เอากล้องมาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ มีกล้องปะ
โทรศัพท์
มากล้องมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปหมู่ให้
อุ๊ย
อุ้ยน้ำปลาคาร์ฟ อุ้ยรหัส
รหัส
โทรศัพท์ยายมันมีรหัสโทรศัพท์ฉันก็ได้
เปิดเอาเลยครับ แล้วก็ส่งให้กันก็ได้
ดาราจัง
เออดาราประจำช่อง
มาอีกแล้ว
เอาทางนี้แหละเนาะเออเขาเห็นเออของเรางามอยู่ อ่าหนึ่งสองสามขอภาพพนมมือนะครับ หนึ่งสอง สามแล้วนอนกันหนึ่งสองสาม โอเค เขาไปกดเบื้องละตี
จ้าพ่อ
จ้า
ครับ แล้วก็มีบริวารเพิ่นนะครับสี่องค์ครับ แล้วก็มีสะพานบุญนะครับไว้ให้เซลฟี่แต่ตอนแดดร้อนก็จะไม่ไหวร้อนหน่อยนะครับ หน้าก็จะเป็นหน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ เคยเห็นบ่หน้าแบบนี้เคยเห็นเทียบบ่ครับ
บ่นาคนาบัว